ผู้โดยสารโปรดทราบ จะเข้าสู่สถานีราชบุรีขบวนต่อไปเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าหนึ่งรับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้โดยสารไปกับขบวนรถเที่ยวนี้จะเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอรับการโดยสารได้บริเวณชานชาลาที่สามค่ะ
ขับรถธรรมดาที่สองห้าหนึ่งธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับเข้าจอดสถานีราชบุรีนะครับ อัสตอมนะครับ สี่สองหนึ่งสามนะครับ จอดนู่นเลยนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีราชบุรี
เอาไปดีครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
แดดร้อนนะครับไปถ่ายตรงนั้นไม่ได้โคตรร้อนเลย ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับ สองห้าหนึ่งออกราชบุรีนะครับเข้ามาก่อนเวลาประมาณสองนาทีนะครับ
สำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าหนึ่ง เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านคูบัว สถานีบ่อตะเคาะ ป้ายรถบ้านป่าไก่ และสถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปค่ะ
เดี๋ยวจะจอดสถานีบ้านคูบัว สถานีบ่อตะเคาะ ป้ายยูโรบ้านปางไก่ และสถานีปากท่อนะครับ ขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ที่ สี่สิบ นะครับ สุราษฎร์ธานี กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
ผู้โดยสารไทย สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปค่ะ
เดี๋ยวจอดสถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีถัดไปนะครับ เดี๋ยวผ่านสถานีบ้านกล้วย สถานีเจ็ดเสม็ดและสถานีโพธารามนะครับ ขบวนรถธรรมดาที่สองหกสองนะครับ ส่วนส่วนปฏิพัฒน์กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ วันนี้ใช้อัสตอมนำขบวนนะครับ วันนี้มาถ่ายตรงสะพานลอยเลยนะครับ ตอนนี้สะพานลอยก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยว เหลือลิฟต์นิดหน่อยนะครับ อัตตอมที่สองศูนย์เจ็ดนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสวนสนปฏิพัฒน์ไปทางสถานีกรุงเทพค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปค่ะ
เดี๋ยวจอดสถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปนะครับเดี๋ยวจะผ่านสถานีบ้านกล้วยนะครับ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกนะครับ
ให้หนูร้องให้หนูเต้นอ้าวหลานกูมันไม่มีอารมณ์เลยเว้ยวันเนี้ย
คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์แปดนะครับ
ขายอ้วนไหมเนี่ยอารมณ์ตรงเนี้ย ไงอะโลกกล้วยอะเหรอ เนี่ยขาย
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีสุไหงโกลกค่ะ ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหิน
ไม่มาหาด้วยกันเหรอ
ต่อไปค่ะ
อะไร อุ้ย เปียก เปียก เดี๋ยวจะจอดสถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะผ่านสถานีบ้านคูบัวและสถานีบ่อตะเคอนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ขบวนสามเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งสองเลยนะครับ ออกตามเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีนะ ตู้นี้มากเลยนะครับ น่านอนมาก <laughs> ไปแล้วนะครับ ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่ สามสิบเจ็ดทับสี่สิบห้า กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกปะดังเบซานะครับ วันนี้เข้าก่อนเวลาตั้งห้านาทีเลยนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเข้าจอดนะครับ มาก่อนเวลาเยอะมากนะครับ คราวนี้แค่ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ เข้ามาแบบเร็วมากนะครับ เพิ่งเห็นนะ คิว เอส วาย ห้าสองสี่สามนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบเจ็ดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีสุไหงโกลกและขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สี่สิบห้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีปาดังเบซาขบวนรถทั้งสองขบวนพ่วงรวมกันมานะคะ
จอดรอเวลา สิบห้า นาทีนะครับ มาแล้วนะครับรถนำเที่ยวที่เก้าหนึ่งสองสวนสนปริพัฒน์หัวลำโพงนะครับ ที่ราชบุรี
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถ จันทร์พิเศษเฉพาะนำ เที่ยวขบวนที่เก้าหนึ่งสอง
ฮะ รออยู่โพรามนั่น
รับส่งผู้โดยสารจากสถานี สวนสนปริพัฒน์ไปทางสถานีกรุงเทพค่ะ
เก้าหนึ่งสองก็ก่อเวลาห้านาทีเหมือนกันนะครับ สวนกันแล้วก็ก่อเวลาพร้อมกันด้วยนะห้านาทีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับขบวนเก้าหนึ่งสอง สามเจ็ดก็จอดรอเวลาเหมือนกันนะครับ น่าจะออกมาพร้อมกัน ขบวนเก้าหนึ่งสองออกสถานีแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับเดี๋ยวจอดสถานีนครปฐมและสถานีศาลายาเป็นสถานีถัดไปนะครับผ่านสถานีบ้านกล้วยเจ็ดเสมียนและโพธารามนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่สามเจ็ดออกแล้วนะครับ ไหนจากจอดมาสิบห้านาที
สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
เดี๋ยวจะจอดสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีถัดไปนะครับ ผ่านสถานีบ้านคูบัวสถานีบ่อตะเคอเป็นสถานีถัดไปนะครับ ขบวนรถสินค้าที่เจ็ดเจ็ดแปดนะครับชุมทางหาดใหญ่ชุมทางบางซื่อนะครับ เดี๋ยวจะผ่านสถานีบ้านกล้วยสถานีเจ็ดเสม็ดและสถานีโพธารามเป็นสถานีถัดไปนะครับ ต่อที่ชุมทางบางซื่อเป็นที่ต่อไปนะครับ มาสั้นมากเลย ส่งกันแล้วนะครับส่งกันที่สะพานจุฬาลงกรณ์เลยนะครับ สะพานขึงนะ ขบวนเจ็ดเจ็ดแปดกระโดดพิเศษทักษิณารัตน์นะครับ มาส่งกันบนสะพานเลยนะครับ โชคดีมาก เดี๋ยวตัดภาพตอนรถมาเลยนะครับ มาแล้วนะครับ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งศูนย์นะครับ
สถานีราชบุรีขบวนรถที่จอดเทียบเป็นทางการที่สอง ขบวนรถที่จอดเทียบเป็นทางการที่สามเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ขบวนที่สามสิบหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิ วันไปทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ขบวนรถเคลื่อนตัวออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วไปรับส่งผู้โดยสารที่สถานี และสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
อาจจะจอดรอสิบนาทีแล้วก็เดินทางต่อนะครับด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามหนึ่ง เดี๋ยวจอดที่เพชรบุรีและหัวหินเป็นสถานีถัดไปนะครับ นอนกันเร็วจัง ก๋วยเตี๋ยวหมดไวมากนะครับมีแต่คนซื้อ คนมีแต่คนออกมาซื้อกันนะครับ ขายกันวุ่นวายหมดนะครับ เดี๋ยวผ่านสถานีบ้านคูบัวและสถานีบ่อตะเคอเป็นสถานีถัดไปนะครับ ตู้เสบียงก็ไม่เว้นนะครับ ครับ ไปแล้วนะ เข้าโค้งเข้าโค้งสวยงามเลยนะครับ ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่เก้าหนึ่งสี่นะครับชะอำ กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ จะวิ่งผ่านสถานีราชบุรีนะครับ ไปแล้วนะครับเดี๋ยวจอดสถานีนครปฐมและสถานีศาลายาเป็นสถานีถัดไปนะครับ